สวัสดีค่ะ ฮอดโขงเจียมแล้วเด้อ บัดนี้สิพาไปอีหยังบัดนี้ นี่ล่ะบ้านแม่นุช ธรรมชาติคักจ้ะ ไสล่ะต้นหมากหม่อน สิพาไปเก็บหมากหม่อน เอิ้นเก๋ๆ ก็สิเอิ้นมัลเบอรี่ว่าซั่น เอ๊ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีแล้วใช่ไหม อันนี้ก็น้องชาย <laughs> บ้านนอกบ้านนาเฮาจ้ะ นี่ล่ะ บ้านเกิดเมืองนอน โอ้ย นี่เด้ นี่ สิพามาเบิ่งต้นหมากหม่อน มันคือบ่ทันสุก มัลเบอรี่ มัลเบอรี่ว่าซั่นพุ้น หมากหม่อนจ้ะ อันนี้ไผปลูกไว้ ยายปลูกไว้นี่จ้ะ นี่ มัลเบอรี่
Ja, la hun smake en, da. Bjørnebær, det.
ส้ม ส้มขนาดเว้ย มันสุก นี่จ้ะ มีอยู่สองต้น ยายปลูกไว้ นี่ต้นหมากหม่อน พี้ต้นพี้แฮงดก ใบย่านางก็มีจ้ะ นี่ ที่เห็นเขียวๆ นี่ ใบย่านาง ยายปลูกไว้ อันนี้บ่ อันนี้สุกบ่ล่ะ อันนี้ เด่น นี่มันยังบ่ทันสุก นี่จ้ะ นี่ หมากหม่อน ดกขนาด แต่ว่ามันบ่ทันสุกปานใด มันอันนี้ บ่ทันสุกปานใดจ้ะ แถวนี้ก็จะเป็นใบย่านาง ยายปลูกไว้ ใบย่านางบ่อึดเลยบ้านแม่นุชนี่จ้ะ ใบย่านาง เป็นเถียงไฮ่เถียงนา ต้นมะขาม ต้นกล้วย บ้านเฮา พุ้น ตามยายไป ต้นหมากหม่อน ต้นกล้วย มีซุอย่างซุแนวล่ะจ้ะ บ้านเฮาเนาะ นี่หมากนัดก็มีจ้ะ สวนเฮานี่ ใส่ละเอามาเบิ่งมาหำ โอ้ย กำลังสุกเลย สุกง่อมแล้วเด้นี่นะ กำลังสุกง่อม ฮะ เห็นไหมลูก นานุไปเก็บไพน์แอปเปิล สับปะรด กำลังสุก โอ้ย สุกง่อมแล้วมั้งนี่นะ โอ้ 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 นี่ ระวังหนามใบมันนะลูก ถือดีๆ โอ้ย มีซุอย่าง นี่บ้านเฮา หมากหุ่งก็มีนี่ หมากหุ่ง โอ้ มีซุอย่างอีหลี ยายปลูกไว้ กอยก็ยังปลูก เบิ่งแหน่จ้ะนี่ กอยที่อยู่แถวนี้แม่จะปลูกไว้บ่ นี่ กอยเอย อิหยังเอย นี่คือปลูกไว้เบิดจ้ะ บ้านเฮาปลูก
น้ำลูกน้ำ
คุณยายหัวหยุ่งจักหน่อยเด้อคุณยาย <laughs> นี่จ้ะ แม่นุชสิให้เบิ่ง กอยยายก็ปลูกไว้เด้อจ้ะนี่ เป็นดงเต็มเลย มะกอกก็มี มีซุแนวอีหลี บ้านเฮา ไก่ก็มีพุ้นน่ะจ้ะ มีซุแนว มีซุแนว มะเขียบก็มี มะเขียบมันเพิ่งเป็นดอกเนาะ มะเขียบ เบิ่งจ้ะ อันนี้ป่ากอยยายเด้อนี่ นี่ ป่ากอยยาย ยายปลูกไว้ พอปลูกแล้วมันก็จะขยายพันธุ์ไปเต็มเบิดจั่งซี้จ้ะ กอย แต่ว่ายายบอกว่าต้องขุดออกนำ เพราะว่ามันหลายโพดว่าซั่น เพิ่นว่า ป่ากอยเบิดเลยจ้ะ หม่องอื่นหายาก แต่มาสวนยายลานนี่มีซุอย่างเด้อ <laughs> หมากพริกก็มีพุ้นน่ะ เพิ่นพาหลานเพิ่นไปชมสวน <laughs> มื้อนี้น้องชายหยุดงานก็เลยได้มานำ น้องชายเฮ็ดงานอยู่อุบลจ้ะ อยู่ป่าไม้อุบล อันนี้ก็สิเลี้ยงปลาดุก หมากพริก โอ้ย บ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกจ้ะ นี่ อันนี้หมากพริก ออนซอนคัก นี่ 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 หมากพริกสด หมากพริกขาวบ้านเฮาจ้ะ ใส่แกงแซ่บ มีซุอย่างอีหลีสวนยายนั่น พุ้น กกอันลิ้นฟ้า หรือว่ากกหมากลิ้นไม้เนาะ บ้านเฮาเอิ้น หมากพริก <laughs> ไผ่ มีซุอย่างจ้ะ นี่ล่ะ แม่นุชก็ใหญ่มาจากชีวิตแบบนี้ ต้นหมากหุ่ง ผักกะเดา อุ้ย บ่อึดอีหลีบ้านเฮาเนาะ มาละออนซอน นี่ยายบอกว่าอันนี้มันน้อยแล้วเด้ เพิ่นว่า จริงๆ มันดกกว่านี้ เพิ่นว่า บ้านเฮา ชีวิตบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่ล่ะ มะเขือก็มี แบบบ้านเฮาเนาะ ปลูกไว้ซุอย่างซุแนวจ้ะ นี่ เพิ่นสิเปลี่ยนน้ำบ่อปลาดุก เพิ่นสิเอาปลาดุกให้หลานเบิ่งว่าซั่น พากันถ่าเบิ่งปลา พากันถ่าเบิ่งปลาดุก มาไหมล่ะ เห็นมันโผล่ขึ้นมาไหมลูก กำลังจะเปลี่ยนน้ำ
บ่ได้เปลี่ยนหลายมื้อแล้ว มันฝนตกก็ยังบ่เห็น สองมื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง สองมื้อสามมื้อเปลี่ยน
อันนี้ก็ต้นโสมว่าซั่นจ้ะ โสมไทย โสมอิหยังเด้อ แม่นุชก็บ่ฮู้จักคือกัน ยายว่าเอามาปลูกไว้เหง้าน้อยๆ พุ้นนะ มันเกิดเต็มเลยบัดนี้ เบิ่งๆ แม่นุชอันออนซอนนี่จ้ะ ผู้อื่นสิไปขุดหัวกอยในป่าในดงเด้อ แต่ว่าบ่แม่นบ้านนี้ บ้านนี้เฮาปลูกไว้นาไว้สวนเฮาจ้ะ ต้นอันหมากอิหยังเกาะ หมากเขียบ <laughs> หมากขาม โอ้ย มีซุอย่าง บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากพุ้นนะ กล้วย ใบกงใบกล้วย เห็นไหมล่ะ พากันมาเบิ่งปลาดุกว่าซั่น เห็นแล้วบ่ปลาดุก <laughs> มายัง นี่จ้ะ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลี้ยงไว้ พุ้น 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 พากันสนใจ <laughs> ปลาดุก
มันดีมันขายกิโล 60 ก็บ่ขาย บ่มีขาย บอกเขามาซื้อเอาเด้อ ว่าซั่นดอก
ไผจะซื้อก็ซื้อ ไผจะซื้อก็ขาย ยายว่า มีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้ะ ล้างบ่อปลาดุกนี่จ้ะ มันให้เบิ่ง โอ้ย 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 อย่าไปใกล้มันมากนะ บ่อปลาดุกจ้ะ กำลังจะถ่ายน้ำ สูบน้ำมาใส่ อันนี้ก็จะเป็นโรงนาแบบไทยๆ เฮาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเล้าข้าวจ้ะ เล้าข้าว โรงนาแบบไทยๆ พุ้น ผักหงผักหอมบั่วยายตากไว้ ปลูกเองเบิดเลยจ้ะ นี่ล่ะบ้านแม่นุชบ้านนอก บ้านนอกบ้านๆ ฮัลโหล <laughs> บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอก เบิ่งปลูกอีหยังไว้มันก็เกิดดีดี ยายว่าต้นโสม แต่ออนซอนนำอีหยัง ออนซอนนำต้นกลอยจ้ะ พุ้น บ่ทันแล้วอยู่ เฝ้าเบิ่งยายเปลี่ยนน้ำ นี่น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว เปลี่ยนน้ำใหม่ใสสะอาดเลยจ้ะบัดนี้ เพราะน้ำที่นี่จ้ะ ปล่อยออกไปก็สิไหลลงไปใส่ต้นพริก ต้นไม้ ต้นอิหยังแบบนี้นะ ก็ดีว่าเราบ่ต้องหดน้ำ แต่ว่ายามนี้ยามฝนจ้ะก็ต้องหดน้ำ นี่ สูบน้ำออก ใส่หอม ใส่หมากหุ่ง ก็เป็นการรดน้ำต้นไม้ไปในโต ไป ต้นน้ำกระเด็น ตรงนี้ก็จะเป็นคอกงัวจ้ะ ยายมีงัวนำ มีงัวเจ็ดแปดโต แล้วก็มีพู้นทางพุ้นก็จะเป็นนา เป็นยาง เป็นอันนี้จ้ะ ปลูกหลายแนวอยู่ ทำอะไรลูก เขียนดิน เขียนดินเล่น เดี๋ยวพามาเบิ่งเพิ่นวาดอีหยัง หนูวาดอะไรคะ โอ้ เก่งจังเลยเว้ย เขียนดินเล่นคือสมัยตอนหม่าม้าเป็นเด็กน้อย โอ้ เพิ่นเขียนชื่อเพิ่น อเล็กซานดรา ออซามันตา ปาปา มาม่า โอ้ เขียนดินเล่น เพิ่นวาดดินเล่น เล่นแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮา เขียนดินเล่น และแล้วตรงนี้ก็สิเป็นคฤหาสน์ทายาทของแม่นุชเอง <laughs> บ้านแม่นุชจ้ะ กระท่อมน้อย เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยที่คิดฮอด <laughs> นี่หม่องปลูกผัก หม่องเฮ็ดนา ถ้ามาช่วงกันยานาก็จะเขียวๆ จ้ะ ขึ้นไปทางพุ้นก็จะเป็นหม่องเฮ็ดนา เป็นไฮ่มัน เป็นสวนยางจ้ะ บ้านนอกเฮา นี่ อันนี้เป็นเถียงนาน้อยแม่นุชจ้ะ จ้า นี่ล่ะบ้านแม่นุชกะประมาณนี้ล่ะจ้ะ พอส่ำนี่ล่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่นุชก็สิเฮ็ดความสะอาดบ้านจ้า บ้านบ่ได้อยู่มาหลายปี 2-3 ปี 4 ปี มื้อนี้ก็สิได้นี่ล่ะ เฮ็ดความสะอาดบ้าน เพราะว่ามื้อคืนไปนอนโรงแรม นอนรีสอร์ทเพิ่นน่ะ มาเปิดเบิ่งว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ จ้า จั่งใดแม่นุชก็ฝากไว้เนาะ สำหรับทางเพจคุณแม่ขา แล้วก็ทางคุณแม่ขาชาแนลนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์จ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า ถ้าเบิ่งเด้อคลิปหน้า